สอนวิธีการเชื่อมต่อ Smoke Detector ทั้งแบบ Zigbee และ Wi-Fi แบบง่ายๆ สั้นๆ ใน สอง นาที อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมาใส่ถ่านก่อนนะครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นก็จะใช้ถ่านขนาด สอง เอ นะครับ หรือว่า ดับเบิล เอ สำหรับการจ่ายพลังงานนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาให้เรียบร้อย แล้วเราจะสังเกตได้ว่าจะมีไฟสีแดงติดอยู่ที่ข้างหน้านะครับ หลังจากนั้นให้ทุกคนทำการ Reset Smoke Detector ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นการเปิดโหมดพร้อมเชื่อมต่อ ให้ดูที่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ จะมีช่องรูสำหรับ Reset นะครับ เราก็นำเอาเข็มเล็กๆ ที่เป็นเหมือนเข็มจิ้มซิมนะครับ ซึ่งจะมีแถมมาให้อยู่ในกล่องอุปกรณ์นะครับ จิ้มลงไปค้างไว้นะครับ รอจนกว่าไฟสีแดงข้างหน้าจะกระพริบแบบนี้นะครับ เมื่อไฟกระพริบแล้วเราก็เข้าไปเชื่อมต่อผ่านมือถือได้เลยครับ ส่วนวิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ได้ยากเลยครับ ใช้แอปพลิเคชัน Tuya หรือ Smart Life ก็ได้นะครับ มีวิธีการเชื่อมต่อเหมือนกันเลย เมื่อเข้ามาที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับสำหรับแบบ Wi-Fi และ Zigbee ทำเหมือนกันโดยการกด Add Device ที่ปุ่มบวกมุมบนขวาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นระบบจะทำการสแกน Device ที่พร้อมเชื่อมต่อ ถ้าเป็นของ Wi-Fi ก็กดที่หน้าแรกได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นแบบ Zigbee ให้เรากด Gateway ตัวที่เราต้องการเชื่อมต่อก่อน หลังจากนั้นก็ Add Device ได้เลยนะครับ เมื่อเชื่อมต่อได้แล้ว ลองกดปุ่มที่หน้าตัวเครื่องดูนะครับ เพื่อเป็นการเช็คว่า Smoke Detector นั้นทำงานได้ปกติหรือไม่ เมื่อมีสัญญาณแจ้งเตือนนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าจะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันด้วยนะครับ แสดงว่า Smoke Detector ตัวนี้ทำงานได้ปกติแน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ และนี่คือวิธีการเชื่อมต่อ Smoke Detector ทั้งแบบ Zigbee และ Wi-Fi แบบเข้าใจง่ายๆ ถ้าทำตามนี้รับรองว่าเชื่อมต่อได้แน่นอนครับ ส่วนใครที่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งาน หรือมีคำถามอะไร คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ